หรือนี่อาจจะมี
光る雲突き抜け Fly away。
เลย นี่แหละครับนี่เลยครับพี่น้องยาจนเห็นไหมพี่น้องยาจน เอาวันเนี้ย อันนี้อธิบายให้ฟังนะมันคือตะเพียนทองนะพี่น้องยาจนก็คือมันไม่ใช่ตะเพียนทองนะไอ้ไม่ใช่ตะเพียนหางแดงนะหางแดงนะเขาเรียกว่ากระแห่แดงนะพี่น้องยาจน
ผมเข้าใจครับ
宙に広がるパノラマ、顔を蹴られた地球が起こって火山を爆発させる。
คือมองเนี้ยมีตัวเดียวใช่ไหมเนี่ยพี่น้องยาจนเห็นไหม สร้อยนกเขา นี่สรุปตกปลาปล่อยใช่ไหมวันนี้เอาวันเนี้ย เป็นคนที่ใจดีนะวันนี้ ปกติเป็นคนใจร้ายนะพี่น้องยาชนวันนี้โชคดี อันนี้อธิบายดีๆแล้วนะครับก็คือ คล้ายๆ ไอ้ยะไอ้ยะอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป ดูรูปร่างและดูสีสันนะครับจะคล้ายๆปลายี่สกเทศมันคือปลาสร้อยนกเขา นะครับเหลือบนะครับนี่เห็นไหมครับ
ผมเข้าใจครับ
หางมีรอยโดนกัดนะครับวันนี้มันโชคดีนะครับพอดีว่า มีเวลามา5 โมงกว่านะครับพี่น้องยาจนก็เลย ปล่อย
ผมเข้าใจครับ
溶けた氷の中に恐竜がいたら玉乗りし込みたいね。チャラヘチャラ何が起きても気分は
นี่ไงล่ะครับกูว่าแล้ว กูว่ามาเป็นฝูงจริงนะเนี่ยไอ้ตายห่าเนี่ย สำหรับอ่างเก็บน้ำห้วยมหาดนะครับผมว่าไอ้พวกเนี้ยเยอะก็คือพวกปลาสร้อยนกเขาเนาะ
ผมเข้าใจครับ
ตัวนะ นึกว่าจะ2 ตัวกลับบ้าน
ใจร้าย
ใจบุญ
へのカッパチャラへちゃら胸がパチパチするほど騒ぐ元気がチャラへちゃら頭空っぽの方が
อ่ะ
กูนึกว่าเจ๋ง
เฮีย ไหนใครบอกว่าใกล้ๆไม่มี ฟาดปลายหักเลย เอวัง เห็นไหมของดียามเย็น น้ำไม่ถึงเอวนะครับ
ผมเข้าใจครับ
โอ้แล้วกูจะเอาไงนี่เนี่ยไอสัตว์นั่งเข้าเอ็ด
チャラへちゃら笑顔ウルトラ Z で今日もあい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 。
เอาไงกลับ โอเคครับ ขี้เกียจเข้าเอ็นด้วยนะครับแล้วก็ตัวเบ็ดเมื่อกี้ซัดตะหักเลยนะครับก็อย่างที่เห็น นะครับใครว่าใกล้ๆไม่มีปลาพิษนะครับ
ผมเข้าใจครับ
เอาไว้พบกันใหม่ในทริปหน้าครับสวัสดีครับเพื่อนๆ
เฮ้ย กลับบ้านเถอะ